นี่ครับถึงแล้วครับวัดธาตุน้อย ก็ อ้าวฮิตาชิครับโอ้ สี่ห้าศูนย์เก้า
เราจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี
ตอนนี้ก็ ชุมพรหาดใหญ่ก็จะออกจากสถานีหาดใหญ่ครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้ว
ตอนนี้
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพัทยาเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ฉันและทีมงาน station คนบ้ารถไฟก็ มาถึงหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วครับ
ขอความกรุณาให้ผู้โดยสารเหยียบที่หยุดลง หรือใช้บริเวณใดเป็นที่โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อน พลาดพลั้งขณะได้รับอันตรายจากขบวนรถค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้ คิว เอส วาย ก็ถอดหัวออกจาก ตู้โดยสารครับ เพื่อจะเอาไปเก็บใน ย่าน ของ โรงงานหัวรถจักร ที่สถานีหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็น ฮิตาชิ อยู่ไกลๆนู่น แล้วก็ อัสตอม ตรงนั้นแหละครับ เขาเรียก โรงงาน รถจักร สถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นในชานชาลาสถานีหาดใหญ่ ก็ผมก็ไม่ได้มา เป็นเวลาปีกว่า ถ้าคิดรวมก็โอ้โหเป็นสิบกว่าปีเลยครับ ไม่ได้มาหาดใหญ่ ที่นี่เป็นถิ่นฐานที่ผมเคยมา ทำงาน แล้วก็เคยมา เป็นคนพเนจรอยู่แถวนี้ด้วยครับ ที่นี่ สถานีหาดใหญ่และ หาดใหญ่ผมรู้จักดีครับ
ตู้หาดใหญ่แล้วเดี๋ยวเก็บตรงข้างซ้ายมือนี่นะครับ
ฮ่าฮิตาชิ
ถอดออกสองอันนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นย่านนะครับ
แล้วก็เอา สีเขียวไปต่อกับพื้น หนึ่งหนึ่งวิธีนะก็รออยู่นะครับ
โรงรถจักร มาเก็บ บริเวณด้านล่าง
อ่า
ก็เอาให้ชมเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับ มีฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสอง แล้วก็มี อัลสตอม ก็มองยังไม่เห็น อ้าว เจอแล้วครับ จี เอ สี่ห้าห้าสาม ก็เคยประจำการอยู่ที่ชุมทางทุ่งสงเช่นกันครับ นี่ก็เก็บบรรยากาศคร่าวๆที่สถานีหาดใหญ่มาให้ชม อ่าฮิตาชิมาต่อหัวครับ เพื่อจะ อ่านำขบวน ไปสุไหงโกลกครับ ในขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หรือหนึ่งเจ็ดห้า ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสองครับ ครับ ฮิตาชิ นำขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งทับหนึ่งเจ็ดห้าออกจากสถานี หาดใหญ่ แล้วครับ เป็นภาพที่สวยงาม ในบรรยากาศในยามเช้า โอ้ ยอด ภาพที่หาดูได้ยากนะครับ เพราะว่าในยามเช้าเช่นนี้ ก็จะมีตู้ใหม่ สองตู้ ขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งทับหนึ่งเจ็ดห้า หาดใหญ่สุไหงโกลกครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมมันต่อ ขบวนรถที่เทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถ ด่วนทักษิณารักษ์ที่สามสองกรุงเทพหาดใหญ่ครับ นำขบวนโดยอุลตร้าแมน เป็นคิวรถไฟ ห้าสองหนึ่งเก้าครับ นี่มาแล้วเอ๊ะโอ้ จับเฮา ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ ที่สามสอง อ้อโอ้ย
หาดใหญ่ประดังเบซามุ่งขบวนออก
ออกแล้วครับหาดใหญ่ประดังเมตานี่อัลสตอม
เก้าห้าเลยครับ เออ เก้าแปดห้า เก้าแปดห้า ว่ารถ หาดใหญ่ประดังเบซาออก รถหาดใหญ่ประดังเบซาออก
อัลสตอม โอ้ ยอด นี่ก็ ทักษิณารักษ์ก็ถอยหลัง เพื่อที่จะเอาไปเก็บ ในรางสี่ ของสถานีชุมทางหาดใหญ่ อันนี้ก็คือบริเวณ สถานีหาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องจำหน่ายตั๋ว แล้วก็น้องชายทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไป
ร้านแถวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
วันนั้นผมก็ซื้อแถวนี้ใกล้อะนะ
เออ
ตอนนั้นผมไปกินข้าวข้างหลังนี่
อืมอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ อ่าที่สถานีนะครับ เราออกมาจาก อ่ามุมนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่าเกี่ยวกับติดต่อ นี่ว่าเป็นชานชาลา ครับตอนนี้ ขบวนรถธรรมดาที่สี่ห้าหก ยะลา นครศรีธรรมราช จอดในชานชาลาที่ สอง เป็นอาร์ตอมครับ
ที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่ที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะสำหรับขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาทางที่สองเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สี่ห้าหกเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ขบวนรถ ด่วนพิเศษ ทักษิณสามเจ็ดกำลังจะเข้าในชานชาลาที่สามนำขบวนโดยอุลตร้าแมนครับอ้าวเอาต้อมมาครับ อัลต้อมเป็นสี่สองสามศูนย์หุ้มเกราะนะครับเครื่องแคท ขบวนทักษิณที่สามเจ็ด นำขบวนโดยอุลตร้าแมน กำลังเข้าในชานชาลาที่สามครับ โอ้ เยี่ยม สวยงาม สวยงามทีเดียวครับ กับสองรถไฟสถานีชุมทางหาดใหญ่ ครับ สำหรับคลิป บรรยากาศบนขบวนรถ เร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งและบรรยากาศสถานีชุมทางหาดใหญ่
ที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่ที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่
ฉัน ก็ต้องขอจบคลิปเอาไว้ด้วยเพียงเท่านี้
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชุมทางหาดใหญ่
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ
ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
บรรยากาศ ชุมทางหาดใหญ่และ บรรยากาศบนขบวนรถธรรมดาที่
นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ สำหรับขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาทางที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทางขบวนที่สามสิบ
สี่สิบแปด ปลายทางของฉัน พัทลุงครับ
เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ
คลิปต่อไปอีกสักครู่ เราจะมีการ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ถ่าย บรรยากาศ และจะเล่าตำนานเกี่ยวกับ
ขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
สถานี หาดใหญ่
Attention please.
ว่าตำนาน มีมาอย่างไร
All passenger on the Special Express Train number thirty-seven from Bangkok to Sumhaigolok.
คลิปหน้า ครับ ขอบคุณสหายทุกท่าน
Please board for the train on platform number three.
ที่ติดตาม
Thank you.